เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตันตะระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เท ทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปนุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะ อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตะมา จะ จะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะ มายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระชัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโมทะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโคทุกโข ยัมปิฉัง นะ ลัพภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโป โปโนภะวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตระ ตันราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินี ปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังปริยะสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริน ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกา ตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะวี ยาวกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสากะ ท ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรัมมนิยาปชายะ สเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทัทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุ วิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสะมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสะนางอุทปาทิอะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติ มาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติอิทะมะโวจะ ภควาอัตต มนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัส อิมัสมินจะปนะเวยากะระยัสสมิง พัญญมาเนอยัสสะมะโตโก โกทัญ ยัสสะวิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควา ตาธัมมจักเกกุม กุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปอัปปะ ติวัติยังสามเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเวนะวามามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ กุม มานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมา นะรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวาสวันตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิต วสวัตตีนัง เทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตต รังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะภิวัติยังสมะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเว เทเวนะ วา มาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะชะเนนะเตนะมุหุต เตนะยา วะพรัมมะโลกา สัทโธอัมพุคัจ คัจคัจฉิ อายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัมอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโหปตุระโหสิอติกัม เมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาอัญญาสิวะตะโพโกทัญโยอัญญาสิ วะตะโพโกทัญโยติอิติ หิ หังอายัสสมะโตโก ทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโยเตตะ วะ นามังอโสสีติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปติสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทัสสะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสัมมานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขิโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกอิหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ ปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชเนนะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังปริราหูปะสัมมนังธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุรุทโธสารีปุตโต สารีปุตโธปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวัฏตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชยานเยมณีจินดาปิยังจะทะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังสัพพเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปะสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปะปะสะ มะนางธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปะสเมนตุเต ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสจาสพังรัสสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวิสตินายกาสเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสิเสปติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสภคุณากโลหันเยเมนุรุโทสริปุโตจัทกิเนโกทัญโยปิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักเนโสเนไมหังอาสุอนันทราหุโลกสโพจมหานามโมอุภาสุวมโสตะเกเกสโตปิภาคสมิงสุริโยวะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปงโคกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุโนคลิมาโลโจมรินสีวลีเทราปัญจอิเมสตานาราเตติลกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนสาชรันตาสิรเตเจนะอังคมังคยสุสันติตารัตนังปรโตอาสิทักขิเนเมตสุต ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชันคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอายานาเตสุตตะกังอากาเสชนังอาสิเสสาปกาลสันทิตาชินานาวรสังยุตาสรปากลังกตาวตาปิตาทิสัญชตาพาหิรัชตุบัตถวาอเสสาวินิยังยันตุอนันตะชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชรามัชฌมิวิหรตังมหิตเลสัทธาปริตุมังสเพเตมหาภูริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรติ สาธุ